ตาชาละวันดันทุรัง ครั่งโกทาง
หม่อมเจ้าค่ะ
ชาวเมืองมุงทะลุบา ทอดอางไหล
หม่อมเจ้าค่ะ ช่วยน้องเถอะเจ้าค่ะ ขอได้ไหมเจ้าค่ะ อย่าสู้กันเพราะน้องอีกเลยเจ้าค่ะ หม่อมเจ้าค่ะ
บทบาทของสองศิลปินผู้มากไปด้วยความสามารถในด้านการแสดง
หม่อมเจ้าค่ะ เชื่อน้อง
จับโอ้ย
หลากหลาย
โอ้ย
หม่อมพี่หม่อมพี่บาดเจ็บอยู่นะ
หม่อมเจ้าค่ะ
อย่าเข้าไปใกล้นะมันอันตราย
เป็นความตั้งใจเพื่อตอบแทนท่านเจ้าภาพใจบุญ
อย่าสู้กันเพราะน้องเลย
คุณแม่น้อยพรหมสุวรรณ
เถอะนะหม่อมเจ้าค่ะ
เป็นความตั้งใจที่ตอบแทน
น้องขอ
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกๆท่าน
เจ้าค่ะ กลับมาหาเมียเธอ
ที่เดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศ ได้รับชมศิลปะกันอย่าง เต็มที่ เต็มความสามารถ เต็มอิ่มกับท้องเรื่อง ที่สนุกสนานแฝงเอาไว้ด้วยแง่คิดคติสอนใจ
บอกเจ้าค่ะ
เป็นบทบาทและปณิธาน ของกลุ่มศิลปินลูกหลานกตัญญูสุพรรณบุรีอาดิเทพฟ้ารุ่ง
หม่อมเจ้าค่ะ
หนึ่งร้องสองรำ
อย่าสู้กับเขาอีกเลยเจ้า
สามเร็วสี่สาระและห้าตลก
หม่อมพี่
อย่าสู้กับเขาอีกเลยเจ้าค่ะ
นี่เป็นบทบาทเติมเต็มความสามารถของศิลปิน
หม่อมเจ้าค่ะ
พระเอกพี่พระเอกน้อง
กลับมาหาเมียเถอะนะเจ้าค่ะ เพียงเท่านี้หม่อมพี่ก็บาดเจ็บมากพออยู่แล้ว เจ้าค่ะ น้องขอนะเจ้าค่ะกลับมาอยู่กับน้องเถิดเพียงเท่านี้ก็
และที่ได้มานาน ชาละวันก็ ถือศีลภาวนาจะร้อยครบ 7 วัน
พุทโธพุทโธ
ตั้งสมาธิ ยึดถือ ขันติที่ตั้ง
วันนี้วันที่5 5ไหน5พฤศจิกายน 2567 เล่นที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี เล่นยอดธงชาติไทย สบายกับพี่ดง เย้ เก่งไหม เพราะว่ามันเป็นวัดประจำอะเราจำได้ พี่สวัสดี
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องเนี้ย วันที่